สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมากินกาแฟร้านที่อยู่แบบริมทางนะ แต่อร่อยเทพมาก มาดูกัน คือตอนแรกเราจะไปอีกอำเภอหนึ่งนะ แล้วก็ผ่านร้านกาแฟที่แบบว่าเขาเงียบมากเลยนะ อยู่ข้างถนนคือเป็นถนนที่คนไม่ได้พลุกพล่านนะทุกคน เราก็เลยวนรถกลับมาซื้อนะขับเลยไปแล้ว คิดว่าเราอาจจะเป็นสามแก้วของวันนี้ของเขานะ แต่ปรากฏว่าเขาขายดีมากเลยนะคะ มีคนโทรมาสั่งด้วย
โอ้ยชาเขียวน่ากิน
กาแฟมีให้เลือกหลายแบบมาก ใครผ่านมาทางเชียงใหม่ จากเส้นแม่ริมมาทางเจ็ดร้อยปีก็ผ่านมาแวะร้านนี้ได้นะคะ เดี๋ยวลงชื่อร้านไว้ให้นะ ร้านกาแฟเขาก็มีกาแฟหลายแบบมาก คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหวานน้อยหวานมากสั่งได้
ครับ บราซิลมีมีสองอันมี medium ครับ กลางไปเข้ม ครับ มีสองมีสองมีมีสองมีสองถุง
งั้นเปลี่ยนผมเอา honey นะครับเอาอเมริกาโน่
ไม่ได้สปอนเซอร์ให้เขานะทุกคน แต่เขาขายแค่แก้วละ สามสิบห้า บาทเองนะคะ พวกเมล็ดที่เลือกเองแบบกินเป็นอเมริกาโน่นะ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ รสชาติดีมากเลยนะ
อ๋อหวานปกติของพี่หวานน้อยเนาะ
ค่ะ
มีกาแฟให้เลือกเยอะอยู่ครับแต่พอดีมันหมด โรงคั่วยังมาส่งมาให้เที่ย
อืมอันนี้เขาบดมาให้เลยเหรอครับ
ครับ ผมให้ผมมาบดเองนี่ตายเลยพี่
<laughs>
<laughs> ช่วงแรกที่ผมเอาเมล็ดมานะ เอามาบดเองโอ้โหพี่ เป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่ทรมานมากมันไม่ใช่เสียเวลาพี่มันเมื่อยด้วยแล้วก็มันไม่ทันด้วย
เสียเวลาเหรอครับ เมื่อยอ่ะ
คนรอก็รอเนาะ ผมก็เลยแบบโอ้ไม่เอาดีกว่าเนาะเอาไปบดมาดีกว่าแต่บดมามันก็ แป๊บๆมันก็หมดแล้วไงพี่มันก็มันไม่นี่อะไรมากเนาะ
ครับ มันไม่ได้นานเนาะ
ครับ ถ้าเรามาบดเองนี่โอ้โห ผมมาบดเองได้สามวัน กลับไปบ้านเดียวอาการออกเลย
<laughs> กำขึ้นเลย
ใช่ครับ
<laughs>
อาการออกเลย
คนเดียวมันกดดันเนาะ
บางทีบางทีเปิ้ล เปิ้ลมาคนเดียวนะมันจะสั่งประมาณเจ็ดแก้วอย่างไงแล้วคนละอย่างนะโกโก้ชาไทยชาเขียวเอสเปรสโซ่คาปูอเมอย่างมันจะแบบคนละอย่างเลยนะว่าประมาณสักสิบเอ็ดโมงนี้เริ่มมาละมาคนเดียวสั่งห้าแก้วหกแก้วแต่เหมือนกันสักอันนึงนะ ครับ
<laughs>
แต่เขาแบบ ทำแล้วก็มันก็เลยแบบคุ้นมือเนาะอันไหนต้องทำก่อนอันไหนต้องทำหลังเนี่ยมันก็เลยแบบเร็วนิดนึงมันต้องรอนาน
อ๋อ ขายผ่านแอปก็คะ
ผ่านครับแต่มัน ผมบอกว่ามันเป็นที่อันอย่างครับ มันราคาส่งมันแพงมากสี่สิบกว่าบาท
อ๋อบ่ได้แบบเข้าร่วมค่าส่งศูนย์บาทอีกก่อ
เหมือนแน่ใจครับ ผมยังไม่ได้เช็คลองที่มีลูกค้าเพิ่นถามครับ ว่าไอ้ทำไมร้านไอ้ส่งค่าส่งแพงมากเลย เพื่อนก็เลยบ่ได้สั่งครับ
เออ
ครับเพื่อนก็เลยบ่ได้สั่ง
ช่วงหนาวๆน่าจะบรรยากาศดีนะ
คือค่าส่งสี่สิบสามบาทที่เปิ้นบอกผมมา
<laughs> แพงกว่ากาแฟแหม
ครับ ค่ากาแฟผมแก้วสามสิบห้าบาทค่าส่งสี่สิบสามบาท ผมเลยโห ค่าอันก็นี่นะ ก็เลยมาได้นี้ ผมค่อยได้สนใจก็ได้ครับ ก็เลยมาได้นี่อันนี้ของไอ้เปิ้ลครับ
ได้ค่ะ
นี่ของ
ขอบคุณค่ะ